ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ แล้วคุณเจอคลิปนี้ คุณเห็นคลิปนี้ คุณลองมองซ้ายมองขวาครับ เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอยู่ที่บ้านคุณและคุณไม่รู้ตัวคุณเชื่อผมดิบางคนนะ มีของแบบนี้อยู่ที่บ้าน แต่ไม่รู้จะเอาไปขายใครพี่จ๋าฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าที่อยู่ที่บ้านคุณ คุณหยิบของคุณแล้วคุณเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรคุณจะได้รับเงินแบบประทับใจต้องพูดแบบนี้นะครับ บางคนมารับเงินที่ร้านเนี่ยต้องพูดแบบนี้เลย คาดไม่ถึง เขาบอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์นี่ฉันได้เงินจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ มีหลากหลายคนแล้วเมื่อวานเนี่ยที่ผมไลฟ์สดเห็นป่ะ มีทั้งจ่าย200,000มีจ่าย300,000มีจ่าย20,000มีจ่าย5,000มีจ่าย8,000คะเขากันไป มันคืออะไรรู้ไหม เพราะว่ามี FC ของเราเนี่ย แล้วแต่คนบางคนรับเงินหมื่น บางคนรับเงินแสน บางคนรับเงินร้อย ผมไม่รู้ครับ อย่างที่แบงค์เคยพูดกับพวกพี่ๆหลาย ๆ ท่านไปว่าของแบบนี้ใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งจะใครจะถูกหวย มันอยู่ที่พวกพี่ๆไม่ได้อยู่ที่แบงค์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเหรียญที่พี่เอามา แบงค์ที่พี่เอามาแบงค์ดูทุกชิ้น แบงค์ดูทุกใบ เพราะว่าแบงค์อยากซื้อนะครับ แบงค์อยากซื้อ อยากจะซื้อและอยากจะจ่ายด้วยเงินสด อยากจะจ่ายเงินสดให้คุณเนี่ย เอาไปต่อยอดให้แบงค์เนี่ยได้กำไรด้วย เพราะว่าอย่างสมมุติแบงค์ไม่ใช่มูลนิธิ <coughs> ต้องพูดคำนี้ก่อน ซื้อมาแบงค์จะต้องขายได้ ซื้อมาแบงค์จะต้องมีกำไรมากหรือน้อยแล้วแต่สถานการณ์ ลงทุน10,000ให้ผมกำไรสัก500ให้ผมกำไรสัก1,000เถอะ ไม่ได้กำไรคุณเยอะนะครับ ลงทุน100,000ให้แบงค์กำไรสัก3,000 5,000เถอะ เชื่อแบงค์ไม่โกหก ไม่หลอกลวงแบงค์เป็นจะพูดว่าไงอะแบงค์เป็นเหมือนพ่อค้าคนกลาง แบงค์เป็นเหมือนสื่อกลางที่จะรับซื้อในของที่คุณไม่รู้คุณค่า บางคนเนี่ยเห็นเนี่ยเฮ้ยแบงค์พี่มีแบบนี้เลย แบบที่เองรับซื้อแบบที่เองตามหาแต่ทำไมมาที่ร้านแล้วขายไม่ได้ มีคนอยากรู้ไหมครับ ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ให้ผมหน่อย เหมือนกับของแบงค์เลย แต่ทำไมมาที่ร้านแล้วขายไม่ได้ ใครอยากรู้บ้าง ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้พี่พรมตาบอกว่าอยากมาที่ร้านมาได้เลยนะจ๊ะร้านเปิดแล้วนะครับ ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยนะครับ สาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันคุณหยิบของของคุณและคุณมาเลยอ่ะมีใครอยากรู้บ้างใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ให้ผมหน่อย พี่และตรงประเด็นเลย ตรงประเด็นเลยรักจริงหรือเปล่ารักจริงสินะครับเขาถามว่ารับจริงหรือเปล่าแต่เขาคงพิมพ์ผิดรักจริงหรือเปล่า รับจริงครับ หากคุณมีแบบนี้ คุณเอามาขายแบงค์คุณหยิบของคุณและคุณมาขายแบงค์เข็มเพชรคุณตั้งสติก่อนฟังให้ดีนะครับ บางคนที่มาที่ร้าน แล้วบางทีไม่เข้าใจว่าแบงค์เข็มเพชรรับซื้อแบบไหน บางคนมาที่ร้านแล้ว ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันคล้ายกัน แต่ มันเหมือนกันแต่ทำไมแบงค์เข็มเพชรไม่ซื้อ คุณแปลกใจไหมครับ ร้านนี้ของจริงสวัสดีพี่โกครับ ไปมาแล้วขอบพระคุณครับ สวัสดีพี่มนทการนะครับ พี่เอาพระไปขายมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรับเงินกลับบ้าน 65,000 ประทับใจยังไม่ลืมเลยอู้ขอบพระคุณครับ พี่อย่างที่แบงค์บอก มีของแบบนี้คุณเอามาขายผม อย่าประมาท <coughs> พูดแบบนี้เลย อย่าประมาทนี่พี่สายยนบอกว่าพี่สายยนนะจ๊ะบอกว่ารับจริงค่ะ ถ้าพาตรงปก เรื่องจริงครับ หากคุณมีแบบนี้แล้วคุณตรงปก คุณเอามาขาย แบงค์เข็มเพชรซื้อของคุณแน่นอน สวัสดีพี่นิตยาครับ สวัสดีพี่ปามี่รับชมอยู่ไหนกันบ้างพี่จ๋ารับชมอยู่ไหนกันบ้างพิมพ์บอกผมหน่อยอ่ะพี่ฟังนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวแบงค์จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมของที่มันเหมือนกัน แล้วมาถึงร้านแล้วมันขายไม่ได้ มันมีอยู่สองกรณี เดี๋ยวผมจดก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมสองกรณี สองกรณี นะครับหนึ่งสองเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมลืม มีค่าจองคิวไหมไม่มีค่าจองคิวครับ อ่ะผมเขียนไว้แล้ว สวัสดีพี่ประภัยจากเชียงใหม่ครับ สวัสดีพี่สมมิตรครับ สวัสดีครับ เอาอยากมาที่ร้านมาได้เลย ร้านเปิดแล้ว นะครับ สวัสดีพี่พรมตานะครับ อยู่อยุธยารับชมทุกวันขอบพระคุณครับ <coughs> อ่ะ ฟังให้ดี เดี๋ยวแชร์ก่อนดีกว่า ผมลืม ใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ก่อน นะครับ ไม่ว่าคุณจะดูจากทางไหนคนละหนึ่งแชร์ แล้วกดไลค์รัวๆไปที่ร้านได้เลยไหมไปที่ร้านได้เลย สวัสดีอาจารย์เบนราชบุรีครับ ไปที่ร้านได้เลย นะครับ ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน มีแบงค์มีเหรียญมีพระ มีของเก่ามีเครื่องเงิน มีเหรียญเงิน มีพระทองคำคุณหยิบไปได้เลย และตอนนี้นะ ผมบอกเลยนะ เหรียญเงินพุ่งแรงมาก สวัสดีพี่สมมิตรอยู่จังหวัดกระบี่ครับ เหรียญเงินพุ่งแรงมาก นะครับ จากราคาหลักร้อยไปเป็นหลักพัน จากหลักพันหลาย ๆ พันไปเป็นหลักหมื่น นะครับ ใครมีเหรียญเงินติดต่อมาสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับนี่พี่วันนี้เดี๋ยวจะใช้เฟซใหม่ติดต่อไปนะครับ ชื่อแบงค์เฮงนะพี่นะครับ ใครที่ดูอยู่นะ เดี๋ยวจะใช้เฟซใหม่ติดต่อไปชื่อแบงค์เฮงนะครับ ติดต่อเรื่องที่อยู่ที่จะแจกเสื้อ นะครับ ใครที่ได้รับรางวัลเสื้อตอนนี้ Facebook ชื่อบุญยฤทธิ์ศรีวิเศษมันบิน นะครับ นะครับ มันบิน นี่แล้วพี่ฟังผม พี่ฟังผม นี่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  ฟังให้ดี สองกรณีที่มาแล้วของคล้ายกันทำไมขายไม่ได้ สองกรณีที่หยิบมาแล้วดูแล้วลักษณะเหมือนกันทำไมขายไม่ได้ กดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ฟังให้ดีครับ กรณีที่หนึ่งที่มาแล้วขายไม่ได้นะครับ ลูกชายทักไลน์ไปแล้ว คุณแบงค์อ่านให้ด้วย เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วไปร้านมาขอบคุณพี่ประภารัตน์ครับ ฟังนะสองกรณี กรณีที่หนึ่งข้อจำกัดอีกแล้ว TikTok จ๋าข้อจำกัดอีกแล้วช่วยกัน TikTok ใครมีหัวใจสีส้มกดให้หน่อยนะ ใครมีดอกกุหลาบเก่าๆนะ กดให้หน่อยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ผมหน่อย <coughs> ฟังให้ดี กรณีที่หนึ่งทำไมเหมือนกันคล้ายกันแล้วมาแล้วขายไม่ได้ กรณีที่หนึ่งไปดูเพจปลอม ไม่ได้ดูเพจจริงขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ไปดูเพจปลอม ไม่ได้ดูเพจจริง เพจปลอมเนี่ยจะลงราคาว่าเนี่ยแบงค์20แบงค์100เนี่ยซื้อใบละ80,000ซื้อใบละแสนซื้อใบละ200,000มันก๊อปปี้เอาหน้าผมก๊อปปี้เอาชื่อผมไปทำเพจใหม่ แล้วเอามาหลอกทุกคน นี่คือกรณีที่หนึ่งที่ถามว่าทำไมอู้ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณหัวใจสีส้มครับทำไมมาที่ร้านแล้วขายไม่ได้ สวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ FC จากจันทบุรีรายงานตัวครับนะครับอ่ะอันนี้คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งเนี่ยโคตรเยอะตอนนี้มีมิจฉาชีพนะ หลอกลวงให้คุณโอนเงินเยอะมาก อย่าไปโอนเงินอ่ะอันนี้นะเพจปลอมที่มันหลอกคุณให้คุณโอนเงินบัตรรับประกันบัตรรับรองค่าจองคิว <coughs> กรณีที่สองที่คุณมาแล้วคุณขายของให้กับแบงค์เข็มเพชรไม่ได้แล้วคุณก็โวยวายจะโวยวายว่าไงรู้ไหมโอ้ยฉันมาแล้วไม่ดูของฉันเลยโอ้ยฉันมาแล้วไล่กลับนะครับ ไม่ดูของเลย พี่ทำไมมาแล้วเนี่ย พี่ของเหมือนกันทำไมคุณไม่ดู พี่จ๋าผมเนี่ยดูทุกชิ้น ผมเนี่ยดูทุกอัน คุณเชื่อผมไหมสวัสดีพี่กิตครับ คุณเชื่อผมเถอะ ของพวกนี้เราดูทุกชิ้นเพื่ออะไรรู้ป่ะเราต้องการที่จะซื้อ อย่าเพิ่งโวยวายหากคุณยังไม่ได้จะพูดว่าไงคุณยังไม่ศึกษาดีพอ และจะบอกว่า เฮ้ย แม่งไม่จริงหรอก ไม่ซื้อจริงหรอกปั่นยอดวิวเอากระแสพี่ ไอยอดวิวอะเอาไปทำอะไรได้ ไอยอดวิวอะมันเอาไปทำอะไร ผมถามพี่ๆแค่นั้นน่ะ ยอดวิว ได้เดือนหนึ่งประมาณ20,000ผมถามหน่อย ผมจะต้องมานั่งปะทะคน500ถึง700คน ในแต่ละวันทุกทุกวัน มีน้ำแจก มีใบปลิวแจก มีขนมแจก ผมกราบเรียนพี่ๆหน่อยครับ วันหนึ่งเนี่ยโดนเฉพาะค่าขนมค่าน้ำเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 3,000 เดือนละแสนแล้วนะ และผมไม่เปิดร้านเนี่ย และผมเปิดร้านแล้วผมไม่รับซื้อ แบงค์จะเปิดร้านเพื่ออะไร คุณลองคิดแค่นี้ คุณลองคิดเล่นๆ ผมพูดถูกไหมครับ อันนั้นในกรณีที่หนึ่งนะ คุณไปดูเพจปลอมมา กรณีที่สองแชร์ก่อน ผมลืมแชร์ บ่นมากจนลืมแชร์เลย กรณีที่สองอะไรรู้ป่ะ นี่ แป๊บหนึ่งเขาบอกมีพระเก่ารับไหมนี่ นี่ บ้านใครมีพระเก่านะ แบงค์ยินดีรับซื้อนะ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกุนี่พี่ดูดินี่ พระอายุเป็นร้อยร้อยปีแบบนี้ใครมีนะครับ ติดต่อมาไม่ว่าจะขาดชำรุดนะ พระเหรียญแบงค์ก็รับ พระกล่องแบงค์ก็รับ <coughs> คุณหยิบของคุณแล้วคุณเดินทางมาได้เลย มาได้เลยมารับเงินสดที่ร้านนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับอ่ะในกรณีที่สองที่มาแล้วขายไม่ได้ คืออะไรรู้ไหมแป๊บหนึ่งแชร์ก่อนแชร์ยังแชร์ยังใครแชร์แล้วบ้าง ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ผมหน่อย นี่คุณอนุรักษ์บอกว่า พอมีก็ไม่รับ นี่ไง นี่ไง มันอยู่ในสองกรณีแค่นั้นเองทำไมมาแล้วไม่รับ คุณกดไลค์รัวๆแล้วคุณกดแชร์ไปครับ มีคนแชร์หรือยังเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เชื่อผมเถอะ ไม่รู้จะโกหกกันไปทำไม เชื่อผมเถอะ พี่อันเนี้ยพูดจริงจากใจ ไม่มีโกหก ไม่มีเสแสร้ง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันคืออาชีพที่ผมรัก มันคืออาชีพที่ผมทำงานทุกวันและผมมีความสุข ในการที่ผมตื่นมาแล้วผมไลฟ์กรณีที่หนึ่งคุณไปดูเพจปลอมมา กรณีที่สองคือ ของของคุณมันแค่คล้ายครับ มันแค่คล้ายครับ มันไม่เหมือน มันคล้าย เหมือนฝาแฝด A กับ B สวัสดีพี่ไก่ครับ สวัสดีพี่ไก่ครับ ใครดูอยู่ฝากแชร์หน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูอยู่ฝากแชร์หน่อย <coughs> มันแค่คล้ายครับ เหมือนกับฝาแฝด A กับ B ผมพูดตัวอย่างฝาแฝดบ่อยมากในสมัยก่อน ถามว่าแบงค์ทำไมแบงค์ถึงยกตัวอย่างเรื่องฝาแฝด พี่บางทีอะเราเนี่ยมีญาติพี่น้องเป็นแฝดสมัยเด็กๆ เราจะเห็นเลยเราจะมองว่าเฮ้ยเด็กสองคนนี้หน้าเหมือนกันเลยว่ะหน้าเหมือนกันเลย เราให้เราแยกเรายังแยกไม่ออกเลยคนไหน A คนไหน B แต่คนที่เป็นคุณพ่อพี่วิขอบพระคุณครับแชร์แล้วขอบคุณครับ พี่ประกอบแชร์แล้ว พี่วุฒิแชร์แล้วครับ พี่เลยรถตู้แชร์แล้วครับเอาใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วพี่เจษฎาแชร์แล้วพี่พวงธรัตน์แชร์แล้วเอาใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วครับ พี่ไม่ต้องไปแปลกใจมี A กับ B คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นคนในครอบครัวจะมองรู้เลยเฮ้ยคนเนี้ย A เนี่ยคนซ้ายมือใน A ขวามือใน B แต่เราคนนอก เราไม่รู้เลยว่าคนไหน A คนไหน B เราเรียกเลยว่า A B ผมพูดถูกไหม อันนี้คือความคิดส่วนตัวของแบบนี้ก็เหมือนกัน มันอยู่ที่ความชิน มันอยู่ที่ความชำนาญในแต่ละบุคคล อย่างผมเนี่ย ผมเห็นพระเนี่ยเอาตรงๆนะ พูดไม่ได้ว่านี่นะ ผมเห็นพระ ผมเห็นแบงค์ ผมเห็นเหรียญ มองไกลๆ บางทีก็รู้แล้วว่าอันนั้นขายได้หรือไม่ได้ มองไกลๆ บางทีก็รู้ว่า เฮ้ย แบบเนี้ยมันขายได้นะ มันแปรเปลี่ยนเป็นเงิน เฮ้ย อันนี้มันปลอมนะ โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องส่อง <coughs> บางทีเราทำได้สวัสดีพี่ทวีศักดิ์จากนครปฐมครับอ้าวรับชมอยู่ไหนพิมพ์บอกหน่อย พี่คุณเชื่อผมของบางสิ่งบางอย่างมันแค่คล้ายเหมือนกับฝาแฝดนะครับ บางทีผมรับซื้อเหรียญบาทตราแผ่นดินที่ยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์คุณมาแล้วมันไม่ตรงเป็นบล็อกธรรมดาจำนวนการพบเจอมันเยอะจำนวนการพบเจอมันเยอะมากแชร์แล้วครับ ขอบพระคุณพี่กิตครับ สวัสดีพี่ก้องแก้ว FC จากสปป.ลาว สวัสดีนะครับเอาใครดูอยู่แชร์หน่อยคนละแชร์คนละแชร์นี่ฟังให้ดีนะใครแชร์วันนี้เดี๋ยวแจกเสื้อ3ตัวแล้วกัน2บ้านเลย3บ้านเลยนี่เสื้อรุ่นใหม่นะแต่ใครที่มีรายชื่อรอบที่แล้วรอแป๊บหนึ่งนะรายชื่อของคุณอยู่ในเฟซที่มันโดนบล็อกส่งไม่ได้เพราะผมไม่รู้ให้ใครนี่อ่ะใครอยากได้แชร์ไปแล้วกันเสื้อรุ่นใหม่เสื้อรุ่นใหม่ด้านหลังเป็นเหรียญ10 บาทเหรียญ10อันละ 1M อันละ1 ล้านบาทนี่คุณมีแบบเนี้ยเอามาขายแบงค์เข็มเพชรซื้อแน่นอนเหรียญละล้านใครอยากได้เสื้อผมรบกวนพิมพ์คำว่าอยากได้เสื้อแล้วกดแชร์ครับ1แชร์1สิทธิ์แจกบ้านละ3ตัวแล้วกันนะแจกบ้านละ3ตัวใครไม่ได้ห้ามงอนนะขอบพระคุณล่วงหน้าครับป้าพี่มาการที่เรามาสรุปกันการที่คุณมาที่ร้านแล้วคุณขายของให้กับแบงค์เข็มเพชรไม่ได้มันมีอยู่แค่2กรณีใหญ่ๆ1คุณดูเพจปลอม2มันแค่ขายแต่มันไม่เหมือนคุณหยิบของคุณมาแล้วคุณเดินทางมาหาแบงค์ครับคุณเชื่อผมพี่บ้านอ่ะทุกบ้านมีของแบบที่ผมรับซื้ออยู่ที่บ้านทุกคน <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใครดูอยู่ขอคนละ1แชร์ <coughs> แชร์แล้วครับขอบพระคุณครับแชร์แล้วครับขอบพระคุณครับแชร์แล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับมาเลยมาเลยนะครับอยากได้นะครับขอบพระคุณครับแชร์แล้วขอบคุณครับอ่ะพี่ฟังให้ดี FC ทั้งหลายที่ดูอยู่ 1,200 ท่าน ณขณะนี้ทั้ง 3-4 ช่องทาง แบงค์มีอะไรจะบอก แบงค์มีของที่มันขายได้และอยู่ทุกบ้านจะมาบอก ใครนับถือศาสนาพุทธมีแบบนี้อยู่ทุกบ้านครับ ใครมีพระเครื่องกดเลขหนึ่ง รอรอรอ มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านนะ กดเลขหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเหรียญเก่าแบงค์เก่ารอแป๊บนึง เดี๋ยวผมบอกความลับให้ และมีคนเอามาขายนี่ นี่เหรียญ5ซื้อมาอันละ15,000เหรียญ5คุดเฉียง ใครอยากดูมั้งป่ะ5คุดเฉียงอันละ15,000แต่แบบแปลกๆนะ ต้องเป็นแบบแปลกๆนะนี่อย่างนี้อันละ15,000เนี่ย เจอมาดิเนี่ยอันเดียวขายได้แล้ว วันครูปิดร้านไหมไม่ปิดนะจ๊ะ <coughs> แชร์แล้วขอบพระคุณครับ แชร์แล้วขอบพระคุณครับ ฟังให้ดี ตั้งสติให้ดีสหายทั้งหลาย ใครมีพระเครื่องที่บ้านกดเลขหนึ่งพี่แล้วพี่ลองดูครับ คุณลองมองดูในคอมเมนต์ครับ คุณลองมองดูในคอมเมนต์ใครคอมเมนต์ขอให้รวยๆนะครับ คุณลองมองดูเกือบ80%ของเพื่อนเราใน Facebook มีพระอยู่ทุกบ้าน แต่ไม่มีคนสนใจไม่มีคนเข้าใจว่าพระแบบนี้มันสามารถขายได้และมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆ บางคนนั่งพูดไอ้แบงค์มันนั่งมโนเองไม่ต้องไปไอ้นี่มัน พี่มานั่งมโนเอง <coughs> แล้วจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูก ผมบอกเลยถ้ามโนเองแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงลูกครับ <coughs> ผมพูดถูกไหม ติดตามตลอดขอบพระคุณครับ นี่ใครที่กดหนึ่งมาแสดงว่ามีพระเครื่อง ใครที่รับฟังแล้วไม่ได้กดหนึ่งมา คุณลองคิดดูที่บ้านเรามีหรือเปล่า พี่พระเครื่องสามารถแปลเปลี่ยนชีวิตเราได้ พระเครื่องพระเหรียญพระเก่าพระใหม่สามารถทำให้เรามีเงินใช้ได้ พูดแบบนี้ดีกว่า มีเงินส่งลูกเรียน มีเงินใช้หนี้มีเงินลงทุนธุรกิจ มีเงินไปเที่ยว มีเงินใช้ยามเกษียณ ผมเจอมาหมดทุกรูปแบบ คนขายพระให้กับผมไม่ใช่เขาไม่มีเงิน คนขายพระให้กับผมไม่ใช่ว่า เขาต้องขายพระเพื่อเอาไปกินเอาไปใช้ แต่พระที่อยู่ที่บ้านเขาอาจจะไม่มีคนสืบทอด พระที่อยู่ที่บ้านเขาอาจจะไม่มีคนดูแล อาจจะไม่มีคนดูแลพี่บางทีอ่ะเด็กรุ่นใหม่อ่ะเจอพระเครื่องอยู่ที่บ้านอ่ะ เอาไปแจกบ้าง เอาไปอะไรบ้าง เยอะแยะไปหมด ผมพูดถูกไหม <coughs> เยอะแยะไปหมด คุณลองคิดและคุณลองตั้งสติให้ดีครับ ของแบบนี้อยู่ที่บ้านเราและบางคน จะพูดว่าไงอ่ะ บางคนเอาไว้แจก บางคนเอาไว้แจกพี่พระแบงค์รับซื้อเกือบทุกอย่างที่สากลเล่นที่สากลนิยม พี่นี่หยิบให้ดูเนี่ยเป็นถาดๆแบบนี้เนี่ยพี่ดูดิมีทั้งพระเหรียญพระกล่องพี่ดูนะพระเหรียญพระกล่องพระที่เลี่ยมพระที่ไม่ได้เลี่ยมพระมีราคาตั้งแต่หลักร้อย องค์หนึ่งหลักพันบางองค์หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน แต่หลักแสนหลักล้านเนี่ย ผมบอกคุณเลยคุณยังไม่ต้องไปใฝ่ฝันองค์ละ 5,000 องค์ละหมื่นบางทีคนหนึ่งอ่ะมี100 องค์อ่ะรับเงินเป็นล้านนะ เพราะเราไม่รู้ครับพระที่บ้านพี่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน มันจะเป็นแบบไหนแต่แบงค์ขอยืนยัน พระขายได้จริงครับ พระแปรเปรียบเป็นเงินได้จริงครับแต่อะไรรู้ไหมพี่จ๋าพี่มณีรัตน์สวัสดีครับใครเป็น FC ผมขอคนละแชร์ก่อน มีใครแชร์ยัง แชร์ไปเถอะเชื่อผมนะพี่ของพวกนี้ตั้งสติกันให้ดี ตั้งสติเถอะพระเครื่องเนี่ยแบงค์รับหมด บางบ้านมีเยอะแยะเลย แต่ไม่ใช่ทุกองค์มันจะขายได้ บางทีพระแจกกฐินพระป่าแบงค์ก็ไม่ได้ซื้อ บางทีเป็นพระพื้นที่แบบลึกลับซับซ้อนแบงค์ก็ไม่ซื้อแบงค์ซื้อเฉพาะพระที่ แบงค์ชอบ ซื้อเพราะพระที่แบงค์ได้รับความนิยมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ FC ท่านไหนที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องคุณห้ามพลาด ผมพูดแบบนี้เลยนะคุณห้ามพลาดพี่พระบางองค์ขายได้ 20,000 พระบางองค์ขายได้ 50,000 เงินหมื่นเราเงินหมื่นเรามันไม่เท่ากัน บางคนได้เงินหมื่นดีใจบางคนได้เงินหมื่นก็งั้นแหละดีกว่าวางไว้แล้วรอมันหาย ตั้งสติเชื่อผมก่อนสตาร์ทอ่ะหลุดจากพระเครื่องมาแล้ว เอาเหรียญเก่าบ้าง ขายพระเครื่องจริงจังคุยเรื่องการขายและเงินสดอ๋อขอบคุณครับนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องเหรียญบ้างเดี๋ยวคุยสัก 2-3 นาทีเพราะเดี๋ยววันนี้จะรีบไปนะครับใครอยากจะมาเจอกับแบงค์ที่ร้านคุณมาได้เลยอ่ะแล้วคุณดูนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้าง ขอหน่อย และผมเชื่อเป็นเหรียญที่มีทุกบ้าน ใครเห็นเหรียญนี้บ้างอ่ะขอหน่อยอ่ะพี่ ใครเคยเห็นบ้างเหรียญ5 บาทคุดแบบเนี้ยอ่ะแป๊บนึงนะ นี่อ่ะ ใครเห็นบ้างใครเคยเห็นบ้าง ให้ดูทีละช่องนะครับ TikTok จ๋าใครเคยเห็นบ้างอ่ะ เหรียญ5 บาทที่เป็นคุดเฉียงแบบเนี้ยกล้องหน้ามันไม่ค่อยชัดหรือเปล่า ใครเคยเห็นบ้างเอาใครเคยเห็นบ้างใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นนะนี่เหรียญ5รุ่นเนี้ยแบงค์ซื้อเหรียญเนี้ยอันละ 15,000แบงค์ซื้อเหรียญนี้มาอันละ 15,000คือเหรียญ5 บาทคุดเฉียงที่ หลายๆคนพบเจอเหรียญ5 บาทคุดเฉียงที่หลายๆคนมีอยู่ มันมีจุดสังเกตความแพงของมันอยู่ อ่ะใครดูอยู่บ้าง ใครดูอยู่บ้าง ใครดูอยู่ขอคนละแชร์ คนละแชร์ไปเดี๋ยวจะไปแล้วอ่ะพี่จ๋าดูนะนี่คือเหรียญ5 บาท ที่เป็นรูปพญาครุฑเฉียง เหรียญนี้ อันละ 15,000อันละ 15,000ไม่มีคนอยากดูเหรอมีใครอยากดูไหม ไม่มีใครอยากรู้ผมไปแล้วนะ ผมไปแล้วนะผมพูดจริงนะ พูดจริงจากใจไม่โกหกไปแล้วไม่มีใครอยากรู้ผมก็ไปแล้วงอน งอน งอน มีเลยค่ะมีค่ะเห็นค่ะมองไม่ชัดค่ะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ TikTok ดูหน่อย มีไหมอ่ะใครมีไหมเหรียญ5 บาทรูปครุฑแบบเนี้ย รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บเนี่ยเหรียญ5 บาทรูปครุฑแบบเนี้ยอ่ะใครมีพิมพ์มีให้ผมหน่อย อ่ะมีไหมใครมีไหม นี่พี่อ่ะดู Facebook จ๋า Facebook ดูแหมเหรียญรุ่นนี้เอาใครมีบ้าง ใครมีพิมพ์มีให้ผมหน่อย ใครมีพิมพ์มีให้ผมหน่อย ใครมีพิมพ์มีให้ผมหน่อยอ่ะแล้วพี่ๆฟังผมไม่ดีใครที่บอกว่ามี ก่อนที่คุณจะบอกว่ามีคุณดูให้ดีที่ผมบอกว่าเหรียญมันแค่คล้ายหรือว่าเหรียญมันเหมือนอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวผมตอบอันนี้ก่อนอยากขาย 7,000 โอ้ไม่เอาอ่ะ2 อัน50 กรัม อันละ 2,500 5,000 แป๊บนะ มา นี่คือเหรียญ5 บาท รัชกาลที่ 9 <coughs> ที่เป็นรูปพญาครุฑ ตั้งสติให้ดีหลายๆคนมีอยู่แต่เหรียญนี้มันมีความแปลกแบงค์หนึ่งซื้อมาเหรียญละ 15,000อ่ะแล้วคุณดูครับ ความแปลกของเหรียญนี้ดูทีละช่องนะค่อยๆไล่ดูนะเอา TikTok ก่อนแล้วกันนะ เอา TikTok ก่อนเอา TikTok ก่อน นี่พี่ดูนะ Facebook แชร์กดไลค์รัวๆก่อนนะ Facebook จ๋ากดไลค์รัวๆหน่อยไลค์รัวๆ TikTok นะครับอ่ะพี่ดูนี่เหรียญ5ครุฑแบบนี้ เป็นแบบธรรมดาไม่มีราคาแต่พอพลิกมาแล้วหลังเป็นแบบนี้พี่ดูดิเนี่ย ด้านหลังของเหรียญ5เป็นแบบนี้อันละ 15,000เหรียญเดียวนะอันละ 15,000คุณเอามาขายแบงค์แต่ต้องเป็นหลังแบบนี้เท่านั้นแบบธรรมดาแบงค์ไม่ซื้อย้ำนะครับแบบธรรมดาแบงค์ไม่ซื้อแบงค์ไม่ซื้อแบงค์ไม่ซื้อขอบพระคุณครับอ่ะนี่มา ติ๊กเฟซบุ๊กจ๋าเฟซบุ๊กมาดู <coughs> เฟซบุ๊กมาดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดิพี่ดูนะ นี่คือเหรียญ5 บาท ที่เป็นรูปพญาครุฑคุณเห็นไหมเอาใครเห็นกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย นี่ นี่ดูนะ เป็นรูปพญาครุฑนะ แต่เหรียญแบบธรรมดาแบงค์ไม่ซื้อ ที่มันมีราคาอันละ15,000มันต้องเป็นแบบนี้คุณดูนี่ นี่ เห็นปะใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นี่คือเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9แบบหลังแบบ แบบธรรมดาไม่มีราคานะครับ ที่ด้านหน้าด้านเป็นอีกฝั่งเป็นฝั่งพระเศียรไม่มีราคานะ อันนี้เป็นแบบหลังแบบคุณเห็นไหมนี่ ตัวหนังสือ <coughs> ตัวหนังสือพิมพ์กลับด้าน ปั๊มกลับด้านแบบนี้ คุณเห็นมาด้านหลังเนี่ยใครเจอแบบนี้เอามาขายแล้วได้อันละหมื่นอันละ15,000นะครับ แต่แบบธรรมดาแจ้งก่อนเลยนะ แบบธรรมดาแบงค์ไม่ซื้อ แบบธรรมดามันไม่มีราคา เอาใครที่ดูอยู่แล้วที่บ้าน คุณมีของอยากขายไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าหรือว่าจะเป็นพระเครื่อง คุณหยิบของคุณแล้วคุณเดินทางมาหาแบงค์ครับ ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวัน มาได้เลยนะครับ หยิบของหยิบเหรียญหยิบแบงค์หยิบพระหยิบเครื่องเงินหยิบขันเงิน มาหาแบงค์ที่นี่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสี่ย่านไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอที่ร้านนะครับ ใครอยากจะมาเจอกับแบงค์มาได้เลย ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขา อะไรครับ ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง ร้านผมอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาอะไร พิมพ์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะเฮงเฮงรวยๆนะครับ ใครดูอยู่แชร์ให้หน่อย ใครดูอยู่กดไลค์ให้หน่อยเฮงเฮงรวยๆสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะ สวัสดีครับ